สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับคลิปการสมัครสอบอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาคุณครูนะคะสมัครสอบแข่งขันข้าราชการครูนะคะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานั่นเองนะคะ ตำแหน่งครูผู้ช่วยเนาะปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเนาะจะไปสมัครนะคะ เราจะต้องรู้เว็บไซต์ก่อนนะคะ เดี๋ยว เราปักลิงก์ให้นะคะ พอเข้ามาแล้วนี่คือหน้าตาการสมัครสอบนะคะของเว็บไซต์นะคะ ก่อนอื่นเนาะจะสมัครสอบนะคะ อยากให้คุณครูนะคะ ศึกษาอ่านประกาศก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ถ้า กลุ่มวิชาหรือว่าสาขาหรือว่าคุณวุฒิเราไม่ตรงเนี่ยจะมีแนวทางยังไงในการสมัครสอบ อาจจะต้องดำเนินการขอหนังสือรับรองหน่วยกิตจากมหาวิทยาลัยนะคะ หรือถ้าเป็นข้าราชการครูสังกัดอื่นสอบได้ไหมนะคะ สอบได้นะคะ แต่จะต้องมีหนังสือขออนุญาตนะคะ จากผู้บังคับบัญชานั่นเองนะคะ อยากให้ศึกษาและอ่านประกาศสมัครสอบก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะสมัครนะคะ ถ้าอ่านทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลิกที่ ตรงสมัครสอบได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะคะ แล้วก็เขาหมายเหตุว่า ไม่ควรเปิดเบราว์เซอร์นะคะ พร้อมกันหลายอันเนาะ เปิดเพียงแท็บเดียวก็พอนะคะ พอเรารับทราบเรียบร้อยแล้วก็กดข้าพเจ้ารับทราบได้เลยนะคะอ่ะทีนี้ขั้นตอนตรงนี้ขออนุญาตซูมเข้าซูมออกนิดนึงนะคะ อยากให้กรอกด้วยความใจเย็นเนาะ ตรงเลขบัตรประชาชนของตัวเองเนี่ย เราไม่ควรจะกรอกผิดนะคะ อ่ะ เราก็ชื่อสกุลของตัวเองเนาะ เดี๋ยวกรอกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ว่า ผู้สาธิตเองจะไม่ได้สมัครสอบให้ดูนะคะ แต่จะเป็นการอธิบายก็พอนะคะ โอเค แล้วก็ใส่ชื่อของตัวเองนะคะ ไม่ได้สมัครให้ดูเนาะ แต่จะเป็นการอธิบายนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ โอ้ ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องใส่คำนำหน้าแล้วก็ชื่อกลางนะคะ ต่อมาใส่วันเดือนปีเกิดพศนะคะ เลือกได้เลยเนาะ เราเกิดปีไหนพศไหน แล้วก็กรอกรหัสที่โชว์อยู่ณขณะนี้ของเครื่องคุณครูนะคะ แล้วก็สมัครสอบได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็เลือกคำนำหน้านะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงสถานภาพสมรสนะคะ จะเป็นสมรสโสดไม่หย่านะคะ เราก็เลือกได้เลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ขออนุญาตเบลอร์ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ขออนุญาตซูมเนาะ เอ่อ เขาบอกว่า ให้เลือกกลุ่มวิชาที่ประสงค์สมัครสอบนะคะ ซึ่ง ท่านครูเป็น แปดกลุ่มวิชานะคะ ที่ไม่ได้ยกเว้นการสมัครสอบนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด แปด กลุ่มเนาะ ขออนุญาตเลื่อนอธิบายคร่าวๆนะคะ แปด กลุ่มวิชาที่ต้องมีใบประกอบมีภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษสังคม คณิตศาสตร์ พละ วิทย์ทั่วไปนะคะ ชีวะ ฟิสิกส์นะคะ ที่ต้องมีใบประกอบ นอกนั้น สี่สิบแปด กลุ่มวิชาจะไม่ต้องมีใบประกอบในการสมัครสอบนะคะ ซึ่งตัวผู้สาธิตเองเนี่ยอธิบายในส่วนของ กลุ่มวิชานะคะที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบประกอบนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือ กลุ่มวิชาที่มีชื่อว่าคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ติ๊กตรง ไม่ต้องมีใบประกอบนั่นเองนะคะ เป็นเอกขาดแคลนนะคะ ส่วนท่านครูเป็นแปดกลุ่มที่ผู้สาธิตเอ่ยไปก็สามารถเลือกเป็นแปดกลุ่มที่ต้องมีใบประกอบนะคะ ทีนี้ตำแหน่งผู้สมัครสอบก็คือครูผู้ช่วยเนาะ รหัสกลุ่มวิชาจะต้องเลื่อนดูนะคะเอาขออภัยค่ะ ต้องเลื่อนดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยู่กลุ่มวิชาไหนนะคะ เลือกให้ตรงเนาะ แล้วก็สามารถดูรหัสวิชาได้นั่นเองนะคะ จะมีรหัสวิชาอยู่เนาะ ซึ่งตัวของผู้สาธิตเองนะคะ จะเป็นรหัสวิชา สามหนึ่งหนึ่ง ซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์ธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อ่ะก็คือ สามหนึ่งหนึ่ง นะคะ สามารถดูประกาศรับสมัครก่อนได้เลยนะคะอ่าทีนี้วุฒิที่ใช้ในการสมัครนะคะ จะเป็นหลักสูตรสี่ปีนะคะ ห้าปี หรือปบัณฑิตนะคะ หรือปริญญาตรีหกปีนะคะ ก็เลือกให้ตรงกับวุฒิของคุณครูนะคะ จากนั้นชื่อหลักสูตรปริญญาบัตรนะคะเอ่ออาจจะเป็นครุศาสตร์บัณฑิตอะไรเงี้ยนะคะ สาขาวิชาอาจจะเป็นเอ่อคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อการบัญชีอะไรเงี้ยนะคะ ก็กรอกลงไปได้เลย สถานศึกษานะคะ จบจากมหาวิทยาลัยอะไรก็กรอกลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ วันที่จบการศึกษาแล้วก็เกรดเฉลี่ยนะคะ คุณครูก็กรอกลงไปได้เลยเนาะ ทีนี้ เอ่อตัวนี้นะคะ ข้อมูลคุณวุฒิระดับอนุปริญญานะคะ ถ้าเรามีนะคะ เราก็สามารถกดใช้ได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ หมายความว่าเราจบเอ่อปวสเนาะ แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีนะคะ เราก็ติ๊กได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็กดไม่ใช่นั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลสำเร็จการศึกษาของปบัณฑิตนะคะ ถ้าคุณครูท่านใดเรียนปบัณฑิตมาก็กรอกได้เลยนะคะ เอ่อจากนั้นเนาะสำเนาที่แสดงหลักฐานในการประกอบวิชาชีพครูนะคะ ซึ่ง ตัวของผู้ สาธิตเองเนี่ยมีใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ เป็นชั้นต้นนะคะ ก็สามารถติ๊กเลือก ได้เลยนะคะ ก็เขาก็จะมีให้กรอกนะคะ เอกสารหลักฐานเนาะ เลขที่เท่าไหร่นะคะ ออกวันที่เท่าไหร่ หมดหมดอายุวันที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราไม่มีซึ่งเราเข้าเงื่อนไขคือเป็นเอกที่ขาดแคลนไม่ต้องมีใบประกอบนะคะ คุณครูก็ติ๊กเลือกไม่มีหลักฐานในการใช้แสดงในการประกอบวิชาชีพครูได้เลยนะคะ ซึ่ง เอกที่คุณครู ตรงกับเอกขาดแคลนเนาะซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบแปด กลุ่มวิชานะคะเราก็เลือกเป็นไม่มีหลักฐานได้เลยนะคะ ต่อมานะคะระดับชั้นที่ประสงค์การสอบสาธิตการปฏิบัติการสอนนะคะซึ่งครูอาชีวะนะคะถ้าผ่านการ สอบภาคกขไปแล้วไปถึงภาคคเนี่ยเขาจะมีการสัมภาษณ์นะคะซึ่งเป็นการสัมภาษณ์ให้สอบสอนนั่นเองนะคะทีนี้ตัวผู้สาธิตหรือผู้ทำคลิปเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าวันนี้เราเลือกเป็นปวสนะคะแล้ววันที่เป็นวันสอบภาคคอจริงเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนไปปวชได้ไหมซึ่งอยากให้คุณครูนะคะลองเลือกให้ตรงเลยนะคะที่ที่เราประสงค์จะสาธิตการสมัครสอบนะคะต่อมา ให้กรอกนะคะอาชีพปัจจุบันของคุณครูเองนะคะหรือว่า ถ้าเป็นข้าราชการนะคะสามารถสมัครสอบได้เช่นเดียวกันนะคะก็ติ๊กเป็นข้าราชการ นะคะกรอกตำแหน่งสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะจังหวัดแล้วก็เงินเดือนนะคะแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นนะคะจะเป็นพนักงานหน่วยงานเอกชนลูกจ้างนะคะ ว่างงานศึกษาต่อหรืออาชีพอิสระหรืออื่นๆก็ระบุได้เลยนะคะ จากนั้น ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ คือที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะคะอาจจะ เป็นในกรณีที่เขาส่งจดหมายนะคะจดหมายเรียกบรรจุหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจว่าคล้ายกับสวทหรือเปล่านะคะ อ่าแล้วก็กรอกที่อยู่ปัจจุบันที่เราติดต่อได้นั่นเองเอาให้ละเอียดเลยเนาะจากนั้นนะคะมาเลือกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือศูนย์สอบที่ประสงค์จะ เข้าสอบนั่นเองนะคะซึ่งถ้าจะสอบที่ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ให้เลือกที่จังหวัดปทุมธานีนะคะส่วนศูนย์อื่นๆก็จะมีเชียงใหม่พิษณุโลกนครสวรรค์อุบลราชธานีอุดรธานีบุรีรัมย์นครราชสีมาระยองนะคะเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีสงขลายะลานะคะเราก็เลือกให้ตรงกับใกล้บ้านเราแล้วก็เดินทางสะดวกนั่นเองนะคะ จากนั้นต่อมาการอัปโหลดเอกสารนะคะศึกษารายละเอียดให้ดีเนาะก่อนอัปโหลดนะคะโดย ดูตรงนี้นะคะข้อแรกเลยเขาให้เรารวมสำเนาปริญญาบัตรกับสำเนาระเบียนแสดงผลการศึกษาหรือว่าทรานสคริปต์นะคะรวมกันเลยเนาะรวมกันโดยเป็นไฟล์เอ่อ เจ พี จี นะคะ พี เอ็น จี ก็คือไฟล์ภาพนะคะเป็นไฟล์ภาพได้เลยหรือเป็นไฟล์เอกสารที่ชื่อ PDF ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวผู้สาธิตเองจะทิ้ง เอ่อเว็บไซต์ที่รวม ไฟล์ให้นะคะ ต่อมา วิธีการอัพเนาะก็เลือกตรงไฟล์นะคะเลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดปกติได้เลยนะคะจากนั้นต่อมาเนาะเป็นสำเนาปบัณฑิตนะคะถ้ามีประกาศนียบัตรของปบัณฑิตก็อัพได้เลยนะคะหรือว่า สำเนาระเบียนแสดงผลการศึกษาระดับคุณวุฒิอนุปริญญานะคะถ้ามีก็อัพได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือ หนังสือตัว รับรองคุณวุฒิที่กคศรับรองนะคะ อย่าลืม เลือกไฟล์แล้วก็แนบด้วยนะคะ จากนั้นถ้ากรณีที่ครูเป็น เอกที่ไม่ตรงเนาะไม่ตรงกับประกาศรับสมัครเช่นนะคะ ตัวของสาธิตเป็นอะไรดี อืมอ่ะเป็นเป็นช่างต่อเรือนนะคะเขาระบุมาประมาณนี้เนาะถ้ามันไม่ตรงนะคะไม่ได้มีตรงกับ สาขาที่ที่ระบุมานะคะจะต้องมีการเทียบ หน่วยกิตนะคะโดยสามารถขอหนังสือรับรองหน่วยกิตจากมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะได้มาแล้วก็อัพไปนะคะจากนั้น สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหลักฐานอื่นๆอาจจะเป็นในส่วนของเอ่อการเปลี่ยนชื่อนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะถ้ากรณีที่ คุณครูเป็นข้าราชการสังกัดอื่นและประสงค์สมัครสอบก็จะต้องอัปโหลดเป็นหนังสืออนุญาตจากผู้บังคับบัญชานะคะอัปโหลดได้เลยนะคะแล้วก็รูปถ่ายนะคะที่ ไม่มี ไม่มีลวดลายเนาะเป็นหน้าตรงนะคะสวมหมวกหรือผ้าคลุมศีรษะหรือว่า ยกเว้นนะคะยกเว้นผ้าคลุมทางศาสนานะคะเราจะไม่สวมผ้าคลุมอื่นหรือใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามแต่งอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ถ่ายไว้ให้เห็น เห็นใบหน้าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนขนาดไฟล์นะคะไม่น้อยกว่า สี่สิบ กิกะบิตนะคะรูปถ่ายหนึ่งนิ้วหรือ หนึ่งจุดห้า ประเภทไฟล์เป็น JPEG หรือว่า พี เอ็น จี นะคะก็อัพได้เลยย้อนกลับมาที่เอกสารนิดนึงนะคะ ถามว่าสำเนาถูกต้องได้ไหมแนะนำเป็นสำเนาถูกต้องนะคะมันเป็นเอกสารเราเนาะ จากนั้นคุณครูก็ อ่านรายละเอียดติ๊กให้เรียบร้อยนะคะจะรับบริการเสริมหรือเปล่านะคะเผื่อมีข่าวสารต่างๆถ้ารับก็กดติ๊กถ้าไม่รับก็ไม่กดนะคะแล้วก็กดถัดไปได้เลยพอกดถัดไปเนี่ย แน่นอนนะคะพอเราอัพเรียบร้อยแล้วพอกดถัดไปเนี่ยเขาจะมีการยืนยันนะคะว่าข้อมูลครูเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็กดส่งใบสมัครนะคะ เอ่อกรณีถ้าส่งใบสมัครแล้วเราสามารถมาตรวจสอบสถานะการสมัครสอบได้นะคะโดยกรอกเลขบัตรประชาชนตามด้วยตัวเลขนะคะก็จะปรากฏนะคะข้อมูลของเรานะคะเอ่อพอคุณครูย้อนกลับไปที่ตรงสมัครสอบนิดนึงเนาะพอกดเอกสารส่งแล้วเนี่ยจะมี คิว อาร์ code นะคะที่คุณครูสามารถสแกนเนี่ยจ่ายเงินได้เลยนะคะ อ่าทีนี้มาดูคำถามทั่วไปนะคะอย่างเช่น คำถามที่บอกว่า อืมเรียนจบสาขานี้มานะคะแต่จะสมัครสอบกลุ่มวิชานี้ได้หรือไม่จะต้องตรวจสอบยังไงซึ่งแน่นอนการตรวจสอบนะคะจะต้องให้ใกล้เคียงนะคะเกี่ยวข้องหรือคล้ายคลึงกับกลุ่มวิชาที่สมัครสอบนะคะโดยพิจารณาจากคุณวุฒิเนาะที่สอดคล้องกับหลักสูตรหรือสาขาวิชาที่เอกสารเขาแนบท้ายนะคะซึ่งเอกสารตัวเนี้ยเขาเขาจะระบุไว้ค่อนข้างละเอียดเนาะว่ามีสาขาอะไรที่ใกล้เคียงนะคะกับ กลุ่มวิชานั้นนะคะจากนั้นเนาะ ถ้ามันคล้ายหรือมันเอ่อ ถ้ามันคล้ายหรือมันตรงนะคะอื ผู้สมัครนะคะก็จะต้องขอหนังสือรับรองหน่วยกิตนะคะ ซึ่งหนังสือรับรองหน่วยกิตเนี่ยจะต้องขอจากทางมหาวิทยาลัยนะคะโอเคเนาะอันนี้น่าจะเป็นคำถามคร่าวๆนะคะ ที่เขารวบรวมไว้นะคะ สามารถ มาดาวน์โหลดได้นะคะ อยู่ที่หน้าแรกเนาะตรงนี้นะคะ เป็นคำถามที่พบบ่อยนะคะ สามารถมา มาดูได้ กรณีที่ ข้อมูลผิดพลาดก็จะมีแบบคำร้องขอแก้ไขนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆ สาธิตคร่าวๆนะคะ ไม่ได้สมัครให้ดูเนาะ เป็นการอธิบายเบื้องต้นนะคะ ในกรณีที่คุณครูมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือทักเพจ J.erry ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ก็บางครั้งคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่เห็นไม่แจ้งเตือนนะคะ ก็สามารถทักเพจได้เลยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ